ฝนตกดีแท้นี่ โอ้ พอดีดำไห่ดำหน้าฝน จะตกเทลงมา โอ้ พอดีง่ายรถล่างออก หากระแหละเดือนสิบเอ็ดสิบสองมาใหม่เพิ่นว่า ฝนก็ยองเลย โอ้โหตกบาทนี่ มันไปยากไปซ้อนง่อมง่อมอยู่เพิ่นว่าเพิ่นว่า โอ้ย โอ้ มาเด้อไฟอยู่มาอยู่มาเด้อบัดนี้เด้อ เออ ไปยังไง
นี่ หนองเลี้ยงปลา อยู่ที่บ้านโพไซ น้ำยังบ่ทันเต็มเทื่อ โอ้โถ ตกหลายครั้งแล้ว แต่ก็ได้ปล่อย ไปหลายทงเติบแล้ว ก็เลิกเติบมาละ อืม นี่ห้องตัวนี้บอนลอยลิ้น บอนป้าลอยลิ้นโอ้ธรรมศาสตร์ เข้มฟังน้อง พุ่นละถาดเพิ่นก็อยู่พุ่นละ โอ้ เจ้าที่เจ้าที่เพิ่น ที่นี่ น้องเก่าแก่เดิม <coughs> โอ้ย ตะเวนก็ค่อยคำลงแรงไปแล้ว อยู่ที่บ้านป่าบ้านดง หน้าโน้น ดำไปกับสำนิฝนกำลังโห้ย ไม่ ไม้ไล่ หน่อไม้ไล่เก่าแก่ แต่ว่าถือคูนใส่นี่ก็งอกงามขึ้นแหละ ทางพี่เขาก็ดำเติมไป น้ำ มีมะยะ นี่ก็ มัน ตามฝั่ง นี่ก็ได้ ป่าอนุรักษ์ ก็เปลี่ยนไปนำ ภาพเก่าๆ ที่เปลี่ยน รูปแบบการพัฒนาไปใหม่ เป็นหาดกลางน้ำจอกหน่อยหนึ่ง เด้ ก็ยังบ่เต็มยังบ่เต็มน้ำก็ดี